สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งตรงกับวันแรมสี่ค่ำเดือนเก้าปีมะโรงนะครับผมงูใหญ่วันนี้ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผมใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับสีที่ดึงดูดเรื่องความรักนะครับวันนี้ก็จะเป็นสีชมพู สีที่นะครับเสริมดวงอุปถัมภ์นะครับและก็โดดเด่นเรื่องการงานนะก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มนะครับสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเทาดำนะครับผมเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขหกเลขสามเลขสี่เลขสองเลขห้าและเลขเก้านะครับผม ดูดวงส่วนตัวนะครับมีค่าเปิดดวงชะตานะครับถามไปทุกเรื่องการงานการเงินความรักอย่างละเอียดนะครับผมเปิดเต็มดวงก็มีค่าบูชาครูที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับและทุกๆแพลตฟอร์มสามารถติดต่ออาจารย์ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะ นะครับ สาธุนะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้ ประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองรวมทั้งคนที่ ชมแล้วนะฮะกดแชร์กด ติดตามกดถูกใจด้วยกันละกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ นะฮะ The Magician วันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องได้รับโชคลาภนะครับและโอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานนะครับจะมีคนนำข่าวสารดีๆนะครับในเรื่องของงานมาให้การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้คุณจะได้รับโชคดีหรือการเงินนั้นจะค้าขายมีกำไรงามสุขภาพนะครับวันนี้ แข็งแรงนะฮะคนที่เจ็บที่ป่วยก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาขายขนมจีบจะมีคนมาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนที่เก่งนะครับนะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณแฮปปี้นะครับมีความเป็นปึกแผ่นเป็นครอบครัว วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมชะตากันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปไหว้พระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางถวายเนตรนะฮะเสริมดวงเสริมชะตากันได้นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ นะสองไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่ม มีการ ปรับตัวในเรื่องของงานนะครับนะมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานอันต่อไปที่ดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันนะ วันนี้นะครับจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือนะครับคนใกล้ชิดทำให้การเงินของคุณเริ่มคล่องตัวครับผมการค้าการขายดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับ ก็หมั่นพักผ่อนและบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้ดู happy นะครับ คนที่คุยอยู่ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปที่ดีครับผมคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับวันนี้ให้ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่นะครับ แล้วก็นะไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับก็จะสมหวังดังใจปรารถนาครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่นะ อ่า King of Cup วันนี้กิจการงานที่ของคุณนั้นถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับนะ วันนี้นะจะได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่การเงินก็เช่นกันครับวันนี้ทำมาค้าคล่องนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับได้เงินมาเยอะเลยนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะก็มันบำรุงร่างกายออกกำลังกายกันบ้างเนาะนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณจะได้เจอคนที่เข้าใจถูกใจแล้วก็พอใจนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักมั่นคงมากยิ่งขึ้นเป็นปึกแผ่นวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระปางสายญาตินะครับแล้วก็อย่าลืมเอาดอกไม้ดอกบัวไปถวายท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผมจะได้เสริมเรื่องของความรักนะครับดีขึ้นเลยนะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่นะฮะหนึ่งไม้เท้า Age of Wands วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นงานดีๆนะครับ นะหรือคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานครับนะการงานประสบความสำเร็จการเงินวันนี้คุณมักจะมีไฟในเรื่องของการค้าการขายการ active นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ความเจ็บป่วยของคุณนั้นค่อยๆดีขึ้นนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้มักจะมีคนมาขายขนมจีบหรือมีคนเข้ามาชอบคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะสถานะครอบครัวคุณเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมครอบครัวดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันอย่าลืมไปถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะฮะแล้วก็ไหว้พระประจำวันเกิดอย่างเช่นพระปางอุ้มบาทพุธกลางวันแล้วก็พระปางป่าเรไรพุธกลางคืนด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี โอ้โหนะฮะได้ไพ่แปดเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับค่อนข้างจะเป็นคนขยันนะครับหาเงินหาทองนะครับการงานต้องมีการวางแผนที่ดีการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มักจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับนะสุขภาพนะวันนี้แข็งแรงนะครับนะให้บำรุงร่างกายกันหน่อย ความรักคนโสดนะครับนะวันนี้ก็ยังไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักมักจะมุ่งมั่นในการสร้างฐานะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นจะคลี่คลายนะครับแต่ว่าตัวคุณเองต้องเอาใจใส่ในเรื่องของครอบครัวบ้างอย่ามุมานะทำงานมากเกินไปนะครับผมวันนี้นะครับขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะได้เสริมดวงเสริมชะตาและก็สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม ได้ไพ่นะครับ เก้าถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ นะทำอะไรก็มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอโดยเฉพาะมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นในงานของคุณการเงินก็เช่นกัน นะครับเป็นคนที่ได้เงินเก่งหาเงินเก่งแต่มักจะไม่ได้เก็บนะครับนะจ่ายหมดเลยเนาะความรักคนสุขภาพนะครับนะอันนี้ต้องบำรุงร่างกายกันหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่เจอใครที่ถูกใจนะครับเพราะว่าเวลามาก็มาเป็นคู่มาเป็น สามสี่ เลยทีเดียวนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นนะครับให้ระวังอย่าไปฟังคนอื่นเยอะนะครับ ต้องกลับมาสนใจคนในครอบครัวด้วยก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระปาง อารำพึงเป็นพระประจำวันศุกร์ด้วยดอกไม้ของหอมนะครับหรือไปใส่บาตรด้วยก็จะดีนะครับ ส่วน ถ้าจะไหว้เทพก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะสมหวังนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่สองดาบวันนี้ให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงความขัดแย้ง ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การใช้จ่ายปัญหาการเงินนะครับสุขภาพให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียหรือมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยความรักคนโสดยังไม่ได้มีใครเข้ามานะครับหรือว่านะครับระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามา คนที่มีคู่ครับให้ระวังการมีปากเสียงและมีปัญหากับแฟนหรือคนรักของคุณนั่นเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับอย่าลืมไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับสังฆทานยาหรือว่าจะเป็นไป บัตรทนุบำรุงนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระปางนาคปกก็จะเสริมดวงเสริมชะตาได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ